หนึ่ง สองกลับบ้านเถอะเนี่ยมันก็มืดแล้วอ่ะไม่เคยได้ยินเหรอเขาบอกว่าถ้าซ่อนแอบตอนกลางคืนอ่ะผีจะมาบังตานะเว้ย อยู่ไหนวะ
เอ้าทำไมขยับไปได้เลยเนี่ยไปสิไป ไป อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยนั่นไง เอ้า หายไปไหนล่ะ เฮ้ยซอยนี้ดีกว่า เฮ้ยกูเจอมึงแล้ว มึงหลบอยู่นี่นี่เอง
โอ้มึงหาเจอได้ไงวะ
เฮ้ยแต่มึงเป็นเดี๋ยวกูไปซ่อนบ้าง
กลับบ้านเถอะเนี่ยมันก็มืดแล้วอ่ะ
โถ่เอ้ยจะกลัวอะไรอีกตาเดียว
ไม่เคยได้ยินเหรอเขาบอกว่าถ้าซ่อนแอบตอนกลางคืนอ่ะผีจะมาบังตานะเว้ย
เฮ้ย ผีบังตาไม่ใช่บังยาอีกตาเดียวเร็วๆป่ะ
เออก็ได้ก็ได้ หนึ่ง สอง เจ็ด แปดเก้า
ตรงนี้เลยละกัน หาไม่เจอหรอก
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าสามสิบ อ๋อ ฮะเฮ้ย เราชนอะไรวะ ไม่มีนี่หว่า
หาทั้งคืนก็ไม่เจอหรอก
เฮ้ย หาไม่เจอเลยว่ะ อยู่ไหนวะ ไปไหนของมันวะ ไม่หาดีกว่า <laughs> กลับแล้ว
ไปดีกว่า เฮ้ย เอ้าทำไมขยับไปได้เลยเนี่ยเอ้ย ไปสิไป ไป ลูกสิเป็นอะไรเนี่ย
แกไปไหนไม่ได้หรอกฉันบังแกไว้หมดแล้ว
ลูกสิ ลุกสิ หรือว่า ผีบังตาเฮ้ย ทำไงดีเนี่ย อ๋อสวดมนต์ไงสวดมนต์สวดมนต์อันจะมันยาจะมันยาจะมันยาเนาะ โอ้ยสวดทำไม ฉันไม่ชอบโยโย เฮ้ยอะไรเนี่ยโดนอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ยยังติดอยู่โอ้ โอ้ยตกนี่แรงซะด้วยโอ้ย อะไรกันเนี่ย จะเอาหัวกันแตกเลยไอ้เนี่ยคุณไปสดแล้วก็ได้ โอ้ยกูไม่ได้สวดแล้วยังจะตบอีก อะไรวะเนี่ย อยากกลับบ้าน